สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะบีกำลังเดินทางเข้าไปในวีนนะคะ เพื่อที่จะไปโรงพยาบาลค่ะ บีก็มีนัดตอนแปดโมงนะคะ ครบสามอาทิตย์แล้วนะที่บีจะต้องเข้าไปรับยานะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สปานะเพื่อนๆ บีมาซื้อเอ่ออาหารเอาไว้กินนะคะ แฟนบีส่งหน้าเอ่อหน้าสปานะ เราชอบกินขนมยี่ห้อนี้ มันอร่อยดีนะคะ คุกกี้ แล้วก็เดี๋ยวบีจะซื้อไข่ไปด้วยเผื่อเวลาหิวนะคะช่วงนี้นะคะ ก็เก่งแล้ว <laughs> มาหาหมอบ่อยนะคะ จนแฟนแบบว่าไม่ต้องดูแล้ว ก็เดี๋ยวรับยาเสร็จนะคะ บีก็จะโทรบอกแฟน แฟนก็จะมารับนะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ บีมีเวลาเนาะ เพราะว่ามาก่อนเวลาใช่ไหม แฟนก็เลยส่งบีที่สปานะคะ บีก็ซื้อพวกขนมนมเนยอย่างเงี้ยค่ะ เอาขึ้นไปกินข้างบนเนาะ เพราะว่ากว่าจะได้กลับก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงนะคะตอนนี้เนาะก็มาแบบโรงพยาบาลจนแบบว่ารู้จักกับคุณหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปตรงไหนต้องทำยังไงเนาะ มันก็เลยแบบว่าไม่ ไม่ได้น่ากลัว แฟนก็เลยแบบว่าไว้ใจนะคะ <laughs> คือแฟนก็ไม่ต้องแบบเออมาดูแลเราไง แกก็ไปทำธุระของแกใช่ไหม พอเราเสร็จเราก็โทรบอกเขา เขาก็จะมารับเรานี่นะคะเพื่อนๆ ก็คือโรงพยาบาลโยเซฟคังเคนเฮานะคะ วันนี้ไม่ค่อยวุ่นวายนะคะ เพราะว่าเอ่อช่วงนี้นักเรียนนะคะปิดเทอมเขาก็พากันไปพักร้อนนะคะ มันก็เลยดูแบบเงียบๆนะคะ ปกตินี่คึกคืนมากนะ ทั้งรถทั้งคนนะคะเยอะนะ นี่นะคะก็คือโรงพยาบาลโยเซฟคังเคนเฮานะคะ เป็นโรงพยาบาลที่เชี่ยวชาญทางด้านโรคมะเร็งโดยเฉพาะค่ะเพื่อนๆ บีก็จะมีนัดนะคะทุกๆสามอาทิตย์ ก็จะเป็นวันอังคารเวลาแปดโมงค่ะ พอเรามาถึงที่โรงพยาบาลนะ เราก็จะเข้าไปที่ห้อง ห้องตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของทางโรงพยาบาล เขาจะทำเป็นคลินิกนะคะ สำหรับคนที่มารับยา มารับยาเสร็จแล้วเราก็กลับบ้าน เราไม่ต้องนอนที่โรงพยาบาลค่ะ คลินิกนะคะ เขาจะเปิดตอนแปดโมงนะ ถ้าเกิดเรามาก่อนเราก็ต้องนั่งรอข้างนอกนะคะ รอจนกว่าให้คลินิกเขาเปิดค่ะ เราถึงจะเข้ามานั่งข้างในได้นะ พอเราเข้ามานั่งข้างในก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ มาเช็คชื่อ แล้วก็จะเอาสายรัดแขนนะคะ มาใส่ให้เราค่ะ หลังจากนั้นก็จะมีคุณหมอมาสอบถามประวัติให้เราไปชั่งน้ำหนักนะคะ แล้วก็สอบถามอาการเรา แล้วก็จะถามเรานะคะ หลายอย่างเลยเรื่องเกี่ยวกับต้องการใบสั่งยาไหม อาการที่ได้รับยาแล้วเป็นยังไง ก็คือแบบติดตามผลตลอดนะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะเจาะเลือดเรานะคะ เพื่อเอาไปส่งตรวจที่ห้องแลบ พอผลเลือดของเรามันโอเค เราก็จะได้รับยานะคะ แต่ละคนก็จะรับยาไม่เหมือนกัน บางคนก็จะได้เอ่อคีโมนะคะ รับยาหลายตัวนะ ก็จะต้องแบบใส่สายระยงระยางนะคะ แต่ว่าสำหรับบีนะ บีก็เอ่อตอนนี้นะคะ บีรักษาโดยการ Antikörper นะคะ โดยการฉีดยาแบบนี้นะคะ เข้าไปในต้นขาค่ะ การให้ยาค่ะ มันจะต้องใช้เวลา มันจะต้องค่อยๆให้นะคะ ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที หลังจากที่เรารับยาแล้วค่ะ เราก็สามารถที่จะกลับบ้านได้ คุณหมอเขาก็จะให้ใบนัดครั้งต่อไป ตอนนี้นะคะเพื่อนๆ บีก็ให้ยานะคะ ได้รับยาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เอ่อ บีจะลงมาข้างล่างนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแฟนบีจะขับรถมารับนะคะ ข้างหน้าเนาะ
Siebzehnte Bezirk.
นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะนะ เอ่อ ของทางโรงพยาบาลนะคะ เอาไว้ให้คนไข้นะคะ มานั่งเล่นพักผ่อนนะคะ ตอนนี้ เอ่อ ที่เขาก่อสร้างเขาทำเสร็จแล้วนะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โรงพยาบาลโยเซฟคังเกนเฮานะคะ เพื่อนๆ บีก็ถ่าย เอ่อ บรรยากาศตึก บรรยากาศนะคะ เอ่อ ที่โรงพยาบาลนำมาให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ตึกก็จะเป็นลักษณะนี้ ตอนนี้บีอยู่ข้างนอกนะคะ บีออกมารอแฟนอยู่ตรงถนนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาถ้าแฟนมาใช่ไหมคะ บีก็จะได้ขึ้นรถไปเลยเนาะ นี่นะคะ คือบรรยากาศ วันนี้นะคะบีก็จะมาแชร์ประสบการณ์การมาหาคุณหมอที่โรงพยาบาลให้เพื่อนๆฟังนะคะ เมื่อก่อนเนี้ยตอนที่เรามาหาคุณหมอนะ เราก็จะมาตอนเช้ากับตอนเย็นนะคะ ค่อนข้างที่จะเสียเวลามากๆ ส่วนแฟนนะคะก็ไม่เป็นการทำการทำงานเนาะ ก็จะต้องมาเฝ้าเรา เพราะว่าภาษาไม่ได้นะคะ แล้วก็ศัพท์ทางการแพทย์อ่ะมันก็ค่อนข้างยากค่ะ มันไม่ค่อยเข้าใจ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ แตกต่างกันเลยนะคะ โดยสิ้นเชิง ตอนเช้าแฟนของบีก็จะมาส่งบีนะคะ ที่หน้าโรงพยาบาล ส่วนตัวบีบีก็สามารถทำทุกอย่างเองได้ และระหว่างที่แฟนนะคะ รอให้บีรับยาเสร็จแฟนก็จะออกไปทำงานค่ะ สามารถที่จะออกไปทำงานได้เลย พอเสร็จจากรับยาบีก็จะโทรบอกแฟนนะคะ ให้แฟนน่ะเข้ามารับ แต่มันก็จะมีบางครั้งค่ะ ที่ว่าคุณหมอพูดคุยกับบีแล้วบีไม่เข้าใจนะ บีก็จะโทรหาแฟนนะคะ หรือไม่งั้นบีก็จะโทรหาแฟนแล้วก็ให้คุณหมอกับแฟนค่ะคุยกัน ส่วนแฟนก็จะไปอธิบายให้บีฟังอีกทีหนึ่ง นี่นะคะไปด้วยกันทุกที่เลย ไปไหนก็เอาน้องไปด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะแฟนของบีก็มารับบีนะคะ แล้วเราก็จะเดินทางต่อกันนะคะ ไปที่อีเกียค่ะเพื่อนๆ ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดี Auf Wiedersehen.